วันนี้เราจะมา สอนเทคนิคการถอดใบพัดที่แน่นออกครับ ในกรณีที่มันแน่นมากครับ เอาไม่ออกครับ ขั้นแรกเลยครับ เราต้องใช้โซแนกฮะ หรือยี่ห้อ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ก็ได้ครับ ฉีดลงไปครับ พอเราฉีดลงไปแล้วนะครับ เราเอามือยกใบขึ้นมาครับ ยกขึ้นมานิดเดียวครับ เราค้อนเตาะเตาะครับ พอเราเตาะจนสุดแล้วนะครับ บางทีเนี่ย บางรุ่นมันจะเอา เอาด้ามค้อนเนี่ยสอดงัดขึ้นมาได้เลยครับ แต่บางรุ่นเนี่ยใบมันชิดมันก็สอดไม่ค่อยเข้าครับ ถ้าเรามีสองคนนะมันก็จะสะดวก คนหนึ่งช่วยถือใบคนหนึ่งตอกครับแต่คนเดียวก็เอาออกได้ฮะแต่ต้องชำนาญเล็กน้อย วิธีการก็คือใช้เหล็กปลายแหลมครับ ตอกลงไปตรงหน้าแกนนี่ครับ แล้วใช้นิ้วนี่ฮะจับ พอนิ้วจับอีกสามนิ้วฮะยกใบครับ อีกสามนิ้วเรายกใบฮะแล้วเราก็เตาะลงไปครับ จะออกแล้วครับ ออกมาแล้วครับ สาเหตุที่มันยากครับ ไม่รู้จะมองเห็นป่ะแกนมันเป็นสนิมครับ เลยแบบว่ามันทิ้งไว้นานแกนเป็นสนิมเลยเอาใบไม่ออกครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งครับ เผื่อเพื่อนๆจะ เอาไปแก้ไขและนำไปใช้ได้ครับ โอเคนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ